ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Triumph Phuket นะครับผมเราจะมาพูดคุยกับพี่ๆที่ Triumph นะครับมอเตอร์ไซค์สัญชาติอังกฤษแบรนด์นี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับเราไม่ค่อยจะพบเห็นมันในท้องตลาดเท่าไหร่นะน่าสนใจมากๆเลยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
รบกวนแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับผมมาเฟิร์สนะครับจาก Triumph Phuket นะครับผมก็เป็นฝ่ายขายที่นี่นะครับแล้วก็เป็นดูแลในเรื่องงานกิจกรรมด้วย
โอเค วันนี้เราจะมาพูดคุยกับพี่เฟิร์สเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ Triumph นะครับมีรถแบบไหนให้เลือกบ้างนะครับผมเดี๋ยวให้พี่เฟิร์สพาไปดูเลย
ก็ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณน้องแป๊บด้วยนะฮะที่นะครับวันนี้ให้เกียรตินะครับมาเยี่ยมชมโชว์รูมของเรานะครับแล้วก็ช่วยโปรโมทในตัว สินค้าในตัวรถของ Triumph ของเราด้วยนะครับ
ยินดีครับผม
ครับผมถ้าเกิดมีใครอยากรู้อยากทราบเรื่องนอกเหนือจากตัวรถนะครับหรือพวกโปรโมชั่นออกรถการดาวน์แล้วก็หรือ feeling การขับขี่อะไรเงี้ยทั่วไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ได้ครับผมเริ่มจากตัวใหญ่นี้ก่อนเลยก็ได้
ตัวนี้นะฮะตอนนี้จะเป็นตัวหลักหรือตัวที่ว่าเป็นพระเอกของ Triumph เลยนะครับ Rocket นะครับ Rocket 3 เขาจะค่อนข้างเป็นรถที่แปลกเลยแหละ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ 6 สูบ แรงม้าก็มาอยู่ที่ 167 ตัวนะฮะ ก็จะมีเป็น 2 โมเดลนะครับ ตัว ตัว GT เขาจะต่างกันที่ ตัว position ในการวางเท้านะครับ แล้วก็ handlebar ส่วนสเปครถตัวอย่างอื่นจะเหมือนกัน เครื่อง 6 สูบ CC สูงขนาดนี้นะครับ แต่ รถของเราเนี่ยก็จะค่อนข้างขี่ง่ายนะครับ เหมือนผมเองตัวเล็กๆเนี่ยน้ำหนัก 50 กิโลก็สามารถเอาอยู่ได้สบายๆสำหรับลูกค้าหรือว่าใครที่สนใจนะฮะ รถหลักๆเนี่ยเราจะมีตัว test drive ให้เกือบทุกรุ่นนะครับ Rocket 3 ตัวนี้ก็มีนะครับผม
คันต่อไปเป็นคันไหนดีครับผม
รถ Neo Classic นะครับยอดนิยมก็จะเป็นในตัว Street Twin ตอนนี้รถเราอ่ะมีครบทุกสีเลยนะครับ มีสีดำนะฮะ สี แดงแล้วก็จะเป็นตัว matte grey นะครับ ตัวนี้จะเป็น T120 ก็คือจะเป็นรถสไตล์คลาสสิกจ๋าหรือเครื่องยนต์1,200นะครับ แต่ว่าให้การขับขี่แบบนุ่มนวลสำหรับคนสายชิลนะครับ หรือชอบรถที่แบบเป็นรถคลาสสิกเลยอยากเอาไว้ขับเล่นนะฮะ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะบอกเลยว่าผมค่อนข้างชอบมากนะครับ Street Triple 1,200นะครับเครื่องยนต์
อือฮึ
1,200 ซีซีจะเป็นในแนวของ Neo Classic เหมือนกัน เป็นรถสไตล์คลาสสิกแต่พวกไส้ในนะครับ หรือโหมด หรือว่าเทคโนโลยีที่ให้มาเนี่ย จะไม่ได้เป็นรถคลาสสิกจ๋านะครับ สังเกตง่ายๆ ก็คือถ้าพูดถึงเรื่องเบรกนะฮะ หลักๆ เราจะติดมาเป็น Brembo ให้เกือบทุกรุ่น
โอ้
ทั้งปั๊มล่างปั๊มบนนะครับถามว่า Speed Twin เนี่ยหน้าตาเขาดูแบบโบราณโบราณอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาขี่จริงๆเนี่ยเอาเรื่องนะครับ เปิดปิด traction control ได้มีโหมด 3 โหมดให้เราเลือกนะครับผมโมเดลรถ touring ของเราก็มีนะฮะของ Triumph อาจจะไม่ค่อยเห็นในบนท้องถนนสักเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็น Tiger 800 XRT นะครับ ซึ่งณปัจจุบันจะบอกว่ารถของเราเนี่ย ในตระกูล Tiger นะครับหรือรถ touring เนี่ยจะมีตัว 800 และ 900 จะแยกเป็น 4 ตัว ตัวนี้จะเป็น Tiger XRT ก็คือจะเป็นล้อแม็กนะฮะ แล้วก็ 800 XCA ก็จะเป็นล้อซี่ลวดนะครับ มีโหมดมีฟังก์ชันมาให้ครบนะครับ ชิวอ่ะเราไม่ต้องมาปรับ ตัวข้างหน้านะครับ เวลาเราขับขี่อยู่เนี่ยหรือจอดเนี่ยเราก็สามารถดันมาแล้วก็มันขึ้นแบบนี้ได้เลย
ก็คือใช้มือปรับได้เลย
ใช่ครับ ในระหว่างการขับขี่ก็ได้ปรับได้สูงสุดต่ำสุดตรงนี้แล้วแต่นะครับ
อืม สะดวกสบายต่อไปมาเอาใจสายสปอร์ตหน่อยดีกว่า
ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยยินดีนำเสนอเลยนะครับ เป็น Street Triple RS 765 นะครับ ก็จะมี 2 โมเดลเป็นตัว R แล้วก็ตัว RS ถ้าตัวเนี้ยเขาจะเป็นโมเดลรถปี 19 พวกสเปคเนี่ยใกล้เคียงกันแทบจะ 100%เลย โมเดลปี 2020 ปัจจุบันเนี่ยอาจจะต่างกันที่หลักๆ จะเป็นตัวไฟหน้าตัวนี้เขาจะเป็น LED นะครับ Headlight แล้วก็
อือฮึ
Quick Shift มีทั้ง Up Down CC ไม่ค่อยสูงแต่แรงม้าเขาเนี่ยมาถึง 123 ตัว แล้วก็ออปชันที่ให้ติดรถมาเนี่ยก็ค่อนข้างสมราคาเขาอยู่ 2020 RS ก็จะอยู่ที่ 490,000 ถ้าเกิดเป็นตัวสีขาวไอ้ตัวเนี้ยอยากนำเสนอเลย 537,000 ก็จริง แต่ว่าเรามีในส่วนของ Gift Voucher นะครับ สามารถใช้เป็นส่วนลดเงินสดได้ ฟรีประกันชั้น 1ทะเบียนพรบนะครับออกรถเริ่มต้นเนี่ยแค่
อืม
600 บาท ปั๊มหน้าได้เป็น M5 M5 เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในรถนะครับระดับ super sport class 1,000ขึ้นไป นะครับ ยางที่ติดมาให้จากโรงงานเนี่ยก็ได้เป็น Pirelli นะฮะ Quick Shift เราติดมาให้ครบ Brembo จะได้ทั้งหน้าแล้วก็หลัง ที่เราเห็นไปเนี่ยจะเป็นรถโมเดลปี 19 นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นปี 2020 ก็จะมี 2 สีให้ท่านเลือกนะครับ ก็เป็นสีเทาแล้วก็ สีดำแถบเขียวเมื่อกี้นะฮะสำหรับลูกค้าทุกท่านที่อยากสนใจนะ อยากมาทดสอบก็เชิญที่ศูนย์Triumph Phuket ของเราได้เลยนะครับ
ก็คือสามารถติดต่อเอกสารแล้วก็สามารถนำไปลองทดสอบได้
ครับผมจองครับผมลูกค้าสามารถเข้ามา ทำการทดสอบที่ได้ครับหรือว่าจองล่วงหน้าเนี่ยผ่านเพจ Facebook ของเราได้เลยนะครับ ที่ต่างกันหลักๆเนี่ยตัวหน้าเขาจะมีไฟ
อ๋อ
daylight ขึ้นมาให้เรานะฮะ
เป็น daylight เหมือนคิ้วเลยเท่มาก
ใช่ ถ้าลูกค้าที่ยังไม่เคยขับรถมาก่อนเนี่ยหรือว่าคือจากซีซีน้อยๆ ตัวสักประมาณ 300ถึง400 ซีซีเนี่ยสามารถโดดขึ้นมาขี่เป็นตัวนี้ได้เลยนะครับ เพราะ 1 ตัวรถเขาค่อนข้างเล็ก 2 น้ำหนักเขาค่อนข้างเบารถน้ำมันเต็มถังเนี่ยหนักประมาณ 160กว่ากิโลแค่นั้นเองทีนี้ก็ดูตรงหน้าจอนะครับ
เป็น TFT จอสีด้วย
ครับผมใช่ นะครับสีที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างครบนะฮะหน้าจอนะครับเราสามารถปรับได้นะฮะหลายรูปแบบเลยสำหรับผู้ที่ยังไม่มั่นใจในเรื่องการขับขี่รถนะครับ หรือว่ายังไม่คุ้นกับแรงรถเนี่ยเราก็มีโหมดให้ท่านเลือกนะครับเพื่อเป็นการตัดกำลังเครื่องยนต์นะฮะให้เหมาะสมกับสภาพการขับขี่ณตอนนั้นอยู่ก็เช่น Rain นะครับ Road นะฮะ Sport Track นะครับแล้วก็ Rider ซึ่งตรง Rider เนี่ยเราสามารถ fix การขับขี่ใช่ครับผมปรับเปลี่ยนได้เลยฮะว่าชอบแบบไหนเปิดปิด
ปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์ของเรา
ABS หรือว่า traction control เปิดมากน้อยขนาดไหนนะนี่เป็นจอยสติ๊กให้นะฮะตัวนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูฟังก์ชันต่างๆได้ปรับเปลี่ยนหน้าจอได้ครับหน้าจอก็ปรับได้ประมาณ3รูปแบบปรับสีได้
อ๋อปร
ครับผมั
บ
ใช่
หมวดได้ว่าเป็น dark หรือว่า light
หรือว่าจะเป็นแบบ auto ก็ได้นะครับถ้าเกิดขี่กลางคืนเนี่ยหน้าจอเขาก็จะปรับตามแสงให้อีก
ก็คือปรับตามแสงสิ่งแวดล้อมก็คือถ้าข้างนอกสว่างก็หน้าจอก็จะสว่างไปตามแต่ถ้าเป็นกลางคืนก็จะจอก็จะปรับตามแสงที่มันค่อนข้างน้อย
ใช่ ต้อง ใช่ครับ
จะได้ขับขี่แล้วก็สามารถมองเห็นได้ง่าย
โอเคครับต่อไปก็เดี๋ยวจะแนะนำนะครับฝ่ายขายหรือว่าเซลล์ของเราอีกท่านหนึ่งให้ทุกคนรู้จักกันนะครับ
โอเค
สวัสดีครับ
<laughs> โห
พูดกันถึงไหนแล้วครับผม อ๋อ แนะนำตัวใช่ไหมผมเซลเจฟครับผม ยินดีที่ได้รู้จักครับ สวัสดีครับผม
ครับผม ยินดีเช่นกันครับมาต่อเนื่องกับเจ้านี่กันเลย
Street Scrambler นะครับ เป็นตัวอีกโมเดลหนึ่งที่เป็นตัวโมเดลที่เรียกได้ว่าเป็นโมเดล Enduro นะครับผมที่ถูกพัฒนามาจากตัว Street Twin ทางด้านนู้น Custom Lifestyle ให้เข้ากับ ทุกสถานการณ์ด้วยแรงม้าแรง torque ที่เขามี แล้วก็เครื่องยนต์ 900 cc ก็ถือว่าเหลือเฟือ สามารถปิด traction control ได้นะครับผมต่างจากรุ่นของ T100 กับ Street Twin สามารถที่จะขี่แบบ off road เอามันได้เลยตัวนี้นะครับผมได้เบรก Brembo มา ข้างหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตัวไลฟ์สไตล์ของตัวรถก็คือ ตัวนี้จะเป็นตัวแต่งนะครับลืมบอกไปก็คือของเดิมจะไม่ได้มาแบบนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นตัวที่เราแต่งโชว์ลูกค้า อาจจะมีหลาย ๆ คนที่คุ้นตาตัวนี้คือตัวที่อยู่ในหนัง Jurassic Park ล่าสุดนะครับผมที่พระเอกขี่หนีไดโนเสาร์ไลฟ์สไตล์ของเขาก็จะเป็นท่อพาดข้างนะครับผมท่อจะพาดมาด้านข้างอย่างนี้นะครับ
อืม
หลาย ๆ คนถามว่าร้อนไหมผมบอกเลยว่าครับว่าร้อนมาก
<laughs>
แต่นะครับขี่ได้มันจะร้อนก็ต่อเมื่อเราจอด พักรถเท่านั้นว่าไอร้อนมันจะขึ้นมาทางนี้
ใช่
ถัดไปทางด้านข้างๆ ตัวนั้นจะเป็นตัวพี่ใหญ่ของตัวนี้ครับผม ก็คือ Scrambler งงสิ ไอตัวนี้คือ Street Scrambler นะครับถ้าใครสงสัย
อืม
Scrambler นี่จะเป็นเครื่องยนต์1,200ก็จะเป็นตัว Off Road แบบเต็มรูปแบบโช้คหน้าเบรก Brembo M50 ตัวไฟท่อท่าข้าง แม้กระทั่งโหมดการขับขี่นะครับผม ตัวนี้จะมีโหมดการขับขี่อยู่ 5 โหมดเลยก็คือ Rain Road แล้วก็ Off Road Off Road Pro แล้วก็ Rider นะครับ ส่วนตัวหน้าจอจะเป็น TFT นะครับ เป็นดิจิตอลสี ส่วนกุญแจตรงนี้จะเป็น keyless นะครับ เป็นรีโมท โช้คอัพหลังเป็น Brembo คู่นะครับ ครับ ส่วนตัวล้อจะเป็น tubeless นะครับ เจ้านี่เลย รถที่ ผมคนหนึ่งแหละที่หลงรักก็คือเจ้า Bobber Black นะครับผมซีรีส์ใหม่ล่าสุดเป็นรถไลฟ์สไตล์ ล้วนๆเป็นรถไลฟ์สไตล์โดยแท้จริงเลยก็คือจะเป็นเบาะเดี่ยวนะครับผมตามสไตล์ของ Bobber ไลฟ์สไตล์ของเขาจะมาจากคำว่ารถ ของเขาอะไรที่ไม่จำเป็นในตัวรถตัดทิ้งนะครับ แม้กระทั่งเมียเอ้ยไม่ใช่ ครับผม
<laughs> ไม่มีเบาะ
ไม่มีเบาะหลังครับผม แล้วก็ตัวนี้ เครื่องเทคโนโลยีพวก ABS Cruise Control
สามารถขับแล้วก็ปล่อยคันเร่งเลี้ยงความเร็วปล่อยมือได้เลย
ถูกต้องครับผม
นอนก็ได้
เหมือนรถยนต์เลยนอนนอนก็ได้ครับ แต่ตื่นมาให้ทันด้วยครับผม
<laughs> อ๋อ
สตาร์ทตรงนี้ตามสไตล์ของเขาเท่ๆครับผม
โอ้ เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นว่ามีแบบสตาร์ทกุญแจตรงนี้
ใช่ครับผมสำหรับคนที่ชอบไลฟ์สไตล์หรือคนที่มีไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับ เหมาะกับคุณมาก นะครับผม
มันเท่มากเลยครับผมหลังจากที่พาชมรถกันไปค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วนะครับกลุ่มลูกค้าบ้างดีกว่าสำหรับแบรนด์มอเตอร์ไซค์ Triumph เนี่ยเวลาลูกค้าเขาเข้ามาติดต่อหรือว่าเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยเขามีข้อสงสัยหรือว่าความสนใจในตัวรถด้านไหนบ้างครับผม
ส่วนมากแล้วลูกค้าของเรานะครับที่เข้ามาดูตัวรถเนี่ยก็จะมาดูในส่วนของตัว Pure Classic นะครับผมก็คือในตัวของ T100 หรือ T120 จะเป็นตัวที่เราขายดีที่สุดนะครับกับตัว Street Twin ทางด้านนี้ ก็จะเป็นตัวทางเลือกของแนว Modern Classic นะครับผมที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้ง่าย แล้วก็ราคาตอนนี้ค่อนข้าง ถูกปรับราคาลงมาเยอะ แล้วก็โปรโมชั่นก็ค่อนข้างที่จะเร้าใจนะครับ เมื่อก่อนที่คนหลาย ๆ คนเขาคิดว่า Triumph รถแพง Triumph ค่า service แพง Triumph แบบต้องคนมีตังค์ซื้อ เราไม่ได้แพงขนาดนั้นครับ จริง ๆแล้วนะครับ
อืม
ก็อยากเชิญชวนพี่ ๆ ทุกคนหรือว่าใครที่สนใจก็ลองเปิดใจเข้ามาดูรถแบรนด์ Triumph แบรนด์คุณภาพระดับพรีเมียม สักหน่อยนะ
ก่อนจะจากกันมีอะไรจะฝากถึง พี่น้องชาวสองล้อบ้างไหมครับ
การขับรถนะฮะเราฝากชีวิตไว้กับล้อแค่2ล้อนะครับอุบัติเหตุนะครับไม่เลือกนะฮะว่ามันจะเกิดขึ้นกับคนเก่งหรือคนไม่เก่งนะครับสำคัญคือทุกคนนะฮะ เวลาการขับขี่เนี่ยไม่ว่าจะรถมอเตอร์ไซค์เล็กหรือใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่อุปกรณ์ safety นะครับควรจะต้องมีหมวกถุงมือรองเท้านะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะอุบัติเหตุมันไม่เลือกนะครับว่าจะเกิดกับคนเก่งหรือคนที่เก่งคนเพิ่งหัดขี่คนขี่มาเป็น 10-20 ปีแล้ว ทุกคนมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุนะครับ ขี่อย่างมีสตินะฮะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ทั้งสองท่านนะครับ
ครับผม
ทั้งพี่เฟิร์สและพี่อ๋อพี่ทั้งพี่เฟิร์สและพี่เจมส์นะครับผมวันนี้ได้ข้อมูลค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับผมยังไงก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ลองเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจและก็อยากให้ทุกคนมาลองทำความรู้จักกันนะครับผม คราวนี้ก็ขอบคุณมากครับ